ดีค่ะทุกคนคือวันนี้เรามาออกรอบแบบพิเศษมากๆเลยนะคะ แต่คือฝนตกนะคะ ดิฉันก็เลยอาจจะถ่ายได้แบบน้อยนะคะ วันนี้ได้มาตีกับพี่ดีเจอาร์ตนะคะ อันนี้เป็นแบบช่องแรกที่เขาเชิญเลยจริงๆนะคะ ต้องแบบกราบขอบพระคุณมากๆ ก็เดี๋ยวแบบเดี๋ยวให้ของเขาออกไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวแบบเป็นของกี้นะคะ ก็ไปกดดูก่อนได้นะ ใครที่แบบมาเจอช่องนี้ก่อน ก็ย้อนกลับไปดูช่องนั้น เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่สนาม Alpine นะคะ ก็ฝนตกหนักมาก แล้วก็น่าจะจบแค่แบบหลุม 12 ของพี่แคนดี้เนาะ จบแค่หลุม 12 นะคะ เพราะว่าแบบมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะ EP นี้แบบพิเศษสุดๆ เดี๋ยวตีให้ตายเลย จริงตอนนี้จะตายแล้ว
เป็น vlog สามหลุมเนี่ยเหรอ
ใช่เนี่ย
vlog สั้นนะคะ
vlog สั้นนะคะ ช่วยเป็นพิธีกรแบบ คั่นเวลาไปก่อนนะคะ
ได้ฮะ เป็นของเขาเป็น vlog สั้นสามหลุมนะครับ ปุ๊บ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 จบ โอ้
นี่นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากช่อง กอล์ฟเกตเอนะคะ หรือว่าเดี๋ยวตีให้ตายเลยก็ เนี่ยเจ้าพ่อวงการกอล์ฟค่ะ
ถ่ายได้อย่าให้เห็นหมุดนะอายเขา
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะเดี๋ยวเบลอเดี๋ยวเบลอเบลอ
พูดเล่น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  เห็นได้
สวยค่ะนาย สุดยอดค่ะ จะบอกว่าสนามสวยมากๆ แล้วครั้งเนี้ยคือมาเป็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่าแบบแอบเสียดายนิดนึงที่ตีได้แบบได้น้อย เพราะว่าฝนตกกระหน่ำมากเลย แต่เราก็แบบมีตีกลางสายฝนด้วยอะไรด้วยนะ ก็จะถ่ายเท่าที่แบบถ่ายได้นะคะ ทุกคน ตอนนี้เรา ตีตกทรายปะเนี่ย เอ้ย โอ้ยตกอ่ะ ต้องขออนุญาต free drop ขออนุญาต free drop นะคะ เนื่องจากว่าเรา ลงไปไม่ไหวเนาะ มันแน่น มันเปียก มันฉ่ำไปหมดเลยค่ะ โอค่ะ
นะคะ สวยค่ะ สวยค่ะ
ชมตัวเองไว้ก่อนค่ะ ไปต่อนะคะ ทุกคนแป๊กมาก โอ้ นี่ อันนี้ก็มากับพี่หวานนะคะ วันนี้ พูดอย่างเงี้ยนะใช้ไฮบริด
อันนี้คือวิธีการถ่ายทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกพี่ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรเลยชิลมาก เอาไปเดี๋ยวเราไปดูเจ้าพ่อวงการกอล์ฟกันนะคะ มันก็จะแฉะๆหน่อยนะคะ
ไม่หน่อยเลยแหละ
มาก ฉ่ำเลย
ทำโบ๊ะ
อันนี้ขนาดฉ่ำโบะนะคะ โอ้ ยอด
ฉันได้อยู่ในรายการของเขาอ่ะ
รู้หรือเปล่าว่ารายการหนูชื่ออะไร
กี้ตีกอล์ฟอ่ะ
ไม่ใช่
กี้เซียนกอล์ฟ
ไม่ใช่เอาหนูเฉลยเลยกอล์ฟกากาก
กี้ โอ้โหดูชื่อมันไม่เหมาะกับกัปตันอย่างเธอเลยอ่ะไม่ได้สิ
คือแค่ชื่อก็แบบ
เออ
แค่ชื่อก็คือแบบ
กอล์ฟคิว
กอล์ฟคิวอ๋ออันนั้นชื่อใหม่ใช่ไหมคะ
เออ ใช่
ก็คือเราได้รับเกียรตินะคะ
เกลียดเลยเหรอ
พี่อาร์ตอุตส่าห์ถ่ายให้เราต้องแบบตีให้ได้อะค่ะ
นี่ท็อป เฮ้ยโอเคอยู่ขวาอยู่ขวานี้นี่
สมชื่อช่อง
shot tracer shot tracer ช่องพี่เป็นอย่างนี้
อ๋อใช่โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ
ไม่ออนนะคะ สมชื่อจริงๆกอล์ฟกากาก หวานนะคะ ผู้ร่วมกวนของเราวันนี้ สวยมากพี่หวาน โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดมาก ตอนนี้สารภาพเลยว่าเริ่มตีแบบเหยาะเหยาะแยะแยะแล้วนะ เพราะว่าด้วยความที่แบบฝนมันตกหนัก แล้วก็แบบพักไป ชั่วโมงกว่า แล้วก็เหยาะเหยาะแยะแยะเนาะพี่แคดดี้เนาะวันนี้
ค่ะ
แต่ก็สู้นะคะ ใกล้ละใกล้จบละใกล้จบละ เดี๋ยวฝากพี่แคดดี้ถือไว้ อันนี้พัตเลยไหมหรือชิป พัตหรือชิป
พัดดีกว่า ตรงๆเลยค่ะ ขึ้นนะคะ
การพัตแบบ ยากมาก เดี๋ยวเราจะมาพัตกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
อยากไปแล้ว
เอาเหรอแคดดี้นับหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
แย่งกันลงแน่ๆเลยเนี่ยโอเค
อ้า
โอเคแย่งกันลงแน่ๆเลย
สงสัยจะกลัวเสียงซ้ำ
หลุมต่อไปนะคะ เป็นหลุมที่ 11 ปะ
เอ็ดค่ะ
ต่อไปเป็นหลุมที่ 11 นะคะทุกคนก็เป็นพา
ห้าสี่
4นะคะ
เราเล่น
เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ เพราะวันนี้แบบถ่ายคอนเทนต์ได้ประมาณนี้จริงๆค่ะ เดี๋ยว9หลุมแรกให้พี่แคดดี้ช่วยนับสกอร์ให้หน่อยว่าได้เท่าไหร่ เราจะนับแค่9แรกนะคะ เพราะว่าแบบ56ตาย พาสักพายังไม่มีเลยพี่แคดดี้
ใช่ค่ะ
หลุมนี้เอายังไง สักพาไหม
ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
คือพอพี่อาจมาหมุดผู้หญิงอะคือแบบ คือเป็นโปรเลยอะค่ะ อือหือ
เบาลูก
short tracer ไปตรงนู้นแล้วค่ะ โอเคอ่ะพี่แคดดี้ฝากด้วยจ้ะ
เจี๊ยบ
ค่ะ
ไม่ทัน
สวยงาม
ถ้าจดท่าอะไรพี่หวาน
สวยงาม
สวยค่ะ
คือโปรจริงนะ
สวยงามมาก
LPGA อ่ะ
เขาระดับ LPGA
ใช่
แล้วส่วนเรา
L
P
XL
โอเค เอาพายกอล์ฟค่ะ แล้วลูกของเราก็คิดว่าน่าจะไม่อันนู้นก็อันนี้นะคะ เราไปดูก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ตีมาไม่ได้ไกลมาก Taylor Made ค่ะ โอเค อันนี้แหละ
โอเค
ตรงไหม ไปลุ้นกันนะคะว่าลูกของเราจะตกน้ำหรือเปล่า เฮ้ยไม่ตก โคตรโชคดีเลยอะ นี่หรือของพี่อาร์ตหรือของหนูหรือของพี่ข้ามไปแล้ว
พี่ข้ามไปแล้ว
อ๋อของเขาข้ามไปกันหมดแล้ว
เฮ้ย
ลูกตกใจเสียงเรา
คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยแบบเวลามันมีน้ำมันเป็นอย่างงี้ทุกรอบเลยอะ
จริงๆนะแนะนำนะตีไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปถ่ายออนค่ะนี่ไม่มีใครรู้ถูกปะ
เออไม่เราก็ต้องโชว์ความแบบ
เออ โนเราโชว์ความเก่งบางหลุมบ้าง
ก็แบบอ๋อเหรอ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเอาใช้นะคะ เอ๊ะหรือว่าช่องของพี่อาร์ตเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย
ก็ดูพี่ตีสิ
มาค่ะ
แรงค่ะ
สวยงาม
เอ้ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เราคือแบบจะต้องเจ็บใจกับลูกแบบเนี้ยหลายรอบมาก
ออกรายการผมเนี่ย
นี่ยังไม่ฝืดเลยเนาะ
จัดแข่งเลยไหมล่ะพี่
ไม่ไปรวมที่เลกาซี่กวนเดียวเลยแบบ12 คนน่ะ
จริงเหรอโอ้โห
เอาวะ
เอาส
ออกิ 12อ่ะ
ออกตี 5นะคะ
เออ
5 โมงเย็น
จะรู้ว่าความวุ่นวายมีอยู่จริงค่ะ เนี่ยนะคะ หลุมก็คือมีทรายขวางแบบ เยอะมาก ไปค่ะ โอ้โหย
ดารณีนุช พิพัฒน์บิ๊กแบงลงเร็วๆลูก
เอา เนี่ยหนูบอกแล้วไปหมุดขาว
ครับ ยิ้ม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 หวานยิ้มหวานยิ้มหวาน สวยขนาดพูดสิ
สวยค่ะนาย ไม่เห็นนายหนูเลย
ไม่เป็นไร
พูดไปก่อน
โดนแกล้งไหมอ่ะ
แค่ <coughs> ใครนะคะที่บอกว่ากอล์ฟตีง่ายนิดเดียวนะคะ เออ <laughs> ไม่น่าจะจริงนะคะ
เมื่อกี้ไม่เห็นอ่ะนายผู้ชายแกล้ง
ได้ไหม ฮะ
นายผู้ชายแกล้ง
แกล้งอะไรอ่ะ
แกล้งหันกล้องมาทางแกดี
พลิกกล้อง จริงเหรอ เฮ้ยจริงป่ะ
จริงไม่เห็นช็อตเมื่อกี้
จริงป่ะ ดรอปสิคะรออะไร
ไปลงมาอยู่ด้วยกัน
อ้าวโดนเลยค่ะ
มาอยู่ด้วยกันค่ะ ต้องกระแทกเท่านั้นเลยนะ
อ๋อค่ะ เฮ้ย หู สวยมากค่ะ ให้ค่ะ เอาไหมคะ
อะไรนะคะ
<laughs> ให้แล้วค่ะ เอาไหมคะ
อ๋อให้นะโอเคได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ไปก่อนไปก่อน
นี่ถึงพี่นี่แหละมาตรงพี่นี่เลย มาพักตรงนี้เลย มาพักตรงนี้เลย
โอ้ ให้ก็ได้เอางี้ไหมเราทำคอนเทนต์แบบ พัดพร้อมกัน3 คนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเดี๋ยวพี่หวานจบก่อน
มันต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ไม่งั้นมันจะไหลลงมา
โอ้นี่ก็แรงไป
มาก ขึ้นไปก่อน
มีลายซ้ายแล้วเธอ
ไปเถอะขนาดนี้ละ
เฮ้ยไม่ถึง มาร์คมาร์คเร็วมาร์ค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 
อ๋อนี่ของเราเนาะอันนี้ของเรา ไปค่ะใกล้จบแล้ว
อย่านะอย่านะ
อย่าลงนะอย่าลง
เอ๊ะ
ไม่ธรรมดา เอามา
เอ๊ะตากล้องกูไปไหนหมดวะเนี่ยฮะ
ฮะ
อยู่กับเขาหนู
ไปไหนแล้วลูก
กุ้งกุ้งอยู่กับลูก
อ๋อ
กุ้งลูกอยู่กับกุ้งไหม
นั่นดิ
โอเคค่ะ
อันนี้พัดอะไรแล้ววะพี่แคดดี้ พัด7แล้วปะเนี่ย
พัด6ค่ะ
สุดท้าย เย้ แบบแบะไปทางขวานิดนึงนะแต่ก็ไม่แย่นะทุกคนเดี๋ยวแบบไปขึ้น3กัน หวังว่าจะได้พานะหลุมนี้ดูผลงานของเรากันนะคะทุกคนนี่ ธงอยู่ตรงนู้น ลูกเราอยู่ตรงนี้ค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น
ผมว่ายืนตรงธงเนี่ยปลอดภัยที่สุด ใช่ นะไม่ถึงหรอก ขอบคุณมากค่ะลาก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
มาค่ะมาค่ะมาร์ค
เฮ้ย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 แรงไปหน่อย
อะไรนะหลุม13ค่ะหลุม13ยังไม่ออกพานะคะทุกคนได้แค่โบกี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หลุม18เลยนะคะทุกคนเราจะ missing ไปประมาณหลุม14 15 16 17เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราตัดไปที่หลุม18เลยนะคะทุกคนเนื่องจากว่าตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วแล้วก็ยุงเริ่มมาแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูผลงานกันค่ะหลุมสุดท้ายแล้วยังไม่ได้พาเลยอ่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย ตีได้เลยเนาะ คืออะไรอ่ะเด้ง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 อ่ะ
ด้วย
เด้งเด้งคืออะไรอ่ะ สวยงามมากค่ะ
โอ้โห สวยมากๆเสียดายจริงๆเสียดายสวยมากๆน่าเสียดาย
ลูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อเสียดายลูก อื้อหือสวยมากค่ะ เสียดายจริงๆ
เสียดายแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน พูดไปงั้นแหละ
อ่ะ สวย สวยจริง
คนโชคดีมากลูกของเราสองคนอยู่นะคะ แบบลุ้นสุดๆสามลูกเลยเนี่ย
ถือว่า
ใช่ไหม
ปิดจ็อบหลุมสุดท้ายได้สวยมาก
เอ๊ะทำไมมีสามลูกอะของพี่อันไม่ได้ข้ามไปแล้วเหรอ
ไม่ค่ะพี่อาร์ตตีเหล็ก
อ๋อ โอเคค่ะ ของเราน่าจะเป็นอันนู้น ของพี่อาร์ตน่าจะเป็นอันที่แบบ ตีได้ไกลที่สุด
พี่หวานเหรอ
อันนี้ของพี่หวานค่ะ
พี่หวานเชิญก่อนเลยค่ะ ห้องไว้อย่า
เฮ้ยพี่หวานเฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ย
เฮ้ยโย
อยู่เปล่า
เหมือนตั้งใจทำคะแนน
ไปแล้วอ่ะโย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 
โอ้ยอยู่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 นะคะทุกคนโชคดีมาก อย่าท็อปนะคะ อยู่ไหม อ๋ออยู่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  โชคดีมากเตอร์เมดเบอร์1ใช่ไหมคะของพี่อาร์ต
จ้ะ
ของกี้เบอร์5อ่ะพี่แคดดี้ อย่าท็อปอย่าท็อปอย่า
อย่าท็อปอย่าท็อปอย่าท็อป อย่าท็อป อย่าท็อป ท็อป
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากอล์ฟเนี่ยจะตีง่ายนิดเดียวจริงหรือเปล่า
อุ้ยสวย สวยเลย ออน
สวยค่ะ
งามหยด
อันนี้เหมือนเป็นช็อตที่ดีที่สุดของวัน
หลุมสุดท้ายเนาะ
ใช่ค่ะ
กว่าจะคมงมตั้งนาน
เนาะ ลบไปทางนั้น ลบลบลบ สวยงามมาก คลิปโดนก็เดี๋ยวตามไปดูที่ช่องพี่อาร์ตนะคะ รับรองสวยมาก ขอเซลฟี่นะคะทุกคนตื่นเต้นมากเลยอะ
ได้เลยมา 1 2 3อีกรูปนะครับ1 2ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนเราสามารถทำ2
โอเค
on ได้นะคะตอนนี้เราก็ลุ้นว่าเราจะพัตเบอร์ดี้ลงหรือเปล่าไม่ได้พาแต่ว่าถ้าได้เบอร์ดี้ก็ยังดีอะไปลุ้นกันค่ะพี่คัดดี้ พัตเบอร์ดี้นะ
พันเบอร์ดี้ค่ะสู้ๆค่ะ
ค่ะ ได้แบบน่ากลัวมากพี่อาร์ตบอกว่าอะไรนะคะกว่าจะอะไรนะ
กว่าจะคมงมตั้งนาน
อ๋อกว่าจะคมงมมาตั้งนานนะคะเราได้สับใหม่แล้ววันนี้
ขอหลุมหนึ่งค่ะ เบาน่ะไม่งั้นถึงนะน่ะ มาแล้ว
โอ้ยแมลงโอ้ยเดี๋ยว
สวยค่ะ
เย้ พาค่ะ ในที่สุดดิฉันก็ออกพาแบบสมศักดิ์ศรีนะคะ
พาแบบจริง ๆ นะคะพาแบบว่าไม่ได้ให้พัดลงหลุมจริง
พาแบบจริงๆนะคะ
ๆ
พัดลงจริงจังนะคะ finally นะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่อาร์ตขอบคุณทีมงานมากๆเลยค่ะเชิญไปออกบ่อยๆนะคะ
ขอบคุณมากครับเสียดายวันนี้ฝนตกเดี๋ยวผมนัดใหม่สัญญาว่าจะนัดใหม่แน่นอน
ได้ค่ะ
เราไปเล่นไนท์กอล์ฟกัน
ได้ค่ะยินดีมากๆค่ะ
โอเคนะ วันนี้สะดุดนิดนึงมันเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวอะไรมันทำให้ทุกอย่างไม่
อืม
smooth เลย แต่ก็ยังออกมาสนุกเหมือนเดิมเพราะว่ามีคุณสองคนเขาที่ทำให้เราสนุกได้นะครับ
ใช่
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกันครับ
บ๊ายบาย
ผมไม่ถ่ายกูเลยสัส
<laughs>
ขอทีบ๊ายบายตรง